เก้านิ้ว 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 หน้าจอเอาไทย
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ เก้านิ้ว
Why does it feel so good?
คุณผู้ชมคะเรามาสู่คันที่สองของร้าน Thawon Autoshop แล้ว อันนี้เป็นแนวสิงกระบะแต่ง
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าเป็นรถของหลานพี่เขา
สิงห์บาทแต่ง ถูกต้องครับ อันนี้ก็ใช้ขุมพลังในการขับ sub ก็คือ เอฟ อาร์ แอล
อันนี้ฟังแนวไหนคะเนี่ยโว้
สี่พันหนึ่ง ก็คือตื้นหน่อย
ฟังตื้อๆเสียงดัง
อ่า ตื้นๆถูกต้องครับ
สายวัยรุ่นสายวัยรุ่น
ถูกต้องถูกต้องครับ จะใช้ sub ตัวลำโพง sub ตัวนี้ก็ใช้เหล็กหล่อไว้คู่
ๆอืม
อ่าสิบสอง นิ้วเป็นหนึ่งในสิบ top สิบเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าก็เป็นตัวใช่ครับ
ของเอ็มทีเอ็กซ์เหมือนกันป่ะคะ
ก็เป็นตัว เจ็ดห้าหนึ่งสอง
อ๋อ
อ่าของ เอ็ม ที เอ็กซ์ เหมือนกันครับ ร้านนี้ เอ็ม ที เอ็กซ์ ทั้งคัน
อ๋อ
อ่า เอ็ม ที เอ็กซ์ ทั้งคัน แล้วก็ใส่ชุด แปด โอห์ม แปด คู่ ด้วยไว้อ่า
อืม
เก้าสิบจุดสี่ อ่าคาดีใช่ไหม
อืม แปดคู่ พี่ใช้แอมกี่ตัว
สองตัวเองครับ
แปดคู่ใช้สองตัวขับทั้ง sub ทั้งเสียงกลางเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ไม่ sub ก็จะเป็นมีตัวของอ่า เอฟ อาร์ แอล สี่พันหนึ่ง
อ๋อ
ขับซับแยก
ก็เป็นเป็นตัวเดียวกับตัวแท็กซี่ แต่แต่คนละไอ้นั่นกันนะครับผมแต่ฟังก์ชันกัน
อุ้ยแต่แบบตัวก็ถือว่าเยอะนะ สิบหกดอก
ครับผม
ไปติดไว้ตรงไหนหมดนะ
นี่ก็ถูกมากเลยนะเออกำลังจะบอกว่า
ก็นี่ครับ ก็จะมีข้างในอ่าสองสี่ประตู
ประตูอีก
อ่าครับผม
อ๋อ
ไม่มีแล้วแค่นี้ครับ แค่นี้ก็ได้เสียงที่คุณภาพเสียงที่ถือว่า
ดังมัน
สมบูรณ์แบบแล้วครับสมบูรณ์แบบแล้วครับ
สมบูรณ์แบบหนูอยากรู้ว่าพี่ใช้ front ตัวไหนคะ เป็นเสียงตั้งต้นก่อนเลย
อ่าก็ตอนนี้ใช้ front ของ Pioneer ตัว แปดเจ็ดห้าศูนย์ บี ที ซึ่งมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งสามารถสามารถที่จะมี อี คิว ที่ปรับเสียงได้ดีอ่าแล้วใช้ preamp ของ
ใช่ตอนนี้ก็แอบลุก
Boswitch
อ๋อ
อา
เพียม่อุ้ยดีใจ ทุกคนใช้แบบว่าสปอนเซอร์เราหมดเลย หนูดีใจหนู happy
อ่าครับผม
ส่วนมากแต่สปอนเซอร์ของเราก็เป็นที่น่าไว้วางใจอยู่แล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะอ่า
ถูกต้อง
คือทำดีทำครั้งเดียวครับผม
อ๋อ แล้วงานนี้นี่
งานสาวนี่พี่วางไว้ยังไงคอนเซ็ปต์
อ๋อ เรื่องงาน sound เนี่ยพี่จะเน้นแดงดำเพราะ เอ็ม ที เอ็กซ์ เน้นแดงดำอ่า
ตัว
แดง
ใครใส่สีแดงก็ดูดีอยู่แล้วครับผม
ดำ
อ๋อนี่เรานี่เราทำของคอนเซ็ปต์นะเนี่ย
อ่า ใช่ใช่เน้นเน้นเน้นเรื่องไฟ
แดง
แอลอี
แดงและดำใช่ถูก
ดี แล้วก็
แดงดำแล้วข้างใน
ต้อง
อ่า
หนูเห็นมีไฟสีฟ้าอะคริลิกงดงามไฟแวบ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 
อ่า อันนี้อ่าใช่ครับ ใช่ครับก็จะเล่นด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับเล่นแสงปรับปรับได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าใช่ครับ
อ่า แล้วก็คุณผู้ชมค่ะด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาดัดแปลงจากตอนแรกเนี่ย ถ้าเห็นคันนี้เขาจะเป็น cab ภาษาเนาะธรรมดาก็คือ cab เขาดัดแปลงจากที่นั่งข้างหลัง cab เนี่ย
ครับ
ให้กลายเป็นตู้ sub ด้วยอะคริลิกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีการตัดอลูมิเนียม
จ้าใช่ใช่
แล้วก็ยิงน็อตตึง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 
อ่า
ใส่ไฟในอะคริลิกคุณผู้ชมขาเป็นที่นั่งได้เลยคุณนั่ง
แล้วก็
ใช่ครับแล้ว
ไป
ใช่
พอคุณนั่งปุ๊บมันก็จะมีไฟสว่างวาบขึ้นมา
ตัวตัวนี้ก็ ใช่ครับน้องแป้ง
เออเออมีแบบว่ามีออร่า
ครับผม
นางมีออร่
ขึ้นมาอ่า
ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น
า
sub อ่า band pass นะครับเป็นสูตรเฉพาะของถาวรทางร้านถาวรทดสอบช่าง
ของทางร้าน หนูถามจริงเวลาพี่นั่งแล้วพี่หันหน้าดอกขึ้นมาบนบนแผ่นอะคริลิกนี้ตูดพี่ไหมตึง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 
สูตรอ่า
อันนั้นอันนั้นแหละครับได้มิติเลยครับ
ตึงตึงตึง ได้มีออร่า
อย่าคิดลึก
เออ
ภาพหนูมาคุณผู้ชม พื้นที่มันได้
ย้
มันมันได้อารมณ์มันเล้าอารมณ์มันเหมือนว่าเอ่อ
เปิดเพลงแล้วมันขยบขยบขยบ
ขยมขยม
ำเออ
เหมือนเรา dance นะครับเหมือนเรา dance
เหมือนเราฟัง
ได้ feel ได้ feeling
ได้ feel ได้ feel ได้ feeling นะครับได้
เออ
เราเราสามารถเปิดเพลงโดยไม่ต้องเปิดไฟได้ไหมพี่
ก็ได้ครับ
อันนี้มีสวิตช์ใช่ไหม
เราก็ มีสวิตช์ปิดเปิดอีกทีหนึ่ง
อ๋
ฉัน
บางทีบางทีเราขับไปต่างจังหวัด
อ
ก็ไม่ได้อยากเปิดไฟ
เราก็อยากใช่ใช่
ฉัน
หรือทำอะไรก็ไม่อยากให้ใครเห็น
และ ใช
ใช่แต่ว่าอ่ยากได้อารมณ์สั่น
ใช่ครับและที่สำคัญลำโพงของ เอ็ม ที เอ็กซ์ ตระกูล เอ็ม ที เอ็กซ์ ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะที่เราจะต้องเปิดดังได้อย่างเดียว
อ่
ค่ะ
ฟัง soft soft เบาๆก็ออกมาทุกเม็ดเลยครับ
า ก็พอได้
ทุกเม็ดออกมาเสียงเส้นเสียง เหมือนเรา นั่งดูคอนเสิร์ตดีๆใช่ถูกต้องครับเนี่ยเนี่ยถึงทางร้านถึงไว้ใจและเลือกใช้
ฟังแผ่นดีๆนั่งดูคอนเสิร์ตดีๆโอ้
เอ็ม ที เอ็กซ์
อืมเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ปะแป้งพูดมาทั้งรายการเนี่ยนะคุณผู้ชม
นะครับ
ง่ายๆร้านนี้ขาย เอ็ม ที เอ็กซ์
ถูกต้องครับ
ใช่
คุณถ้าคุณอยากได้ข้อมูลแบบเจาะลึกเจาะจริงทุกรายละเอียดของ เอ็ม ที เอ็กซ์ คุณเดินมาที่
ใช่
Thawon Autoshop คุณจะรู้ทุกรายละเอียดของ เอ็ม ทีเอ็กซ์พูดง่ายๆว่าเอ่อเป็นกระบี่มือหนึ่งของเขาอีกหนึ่งร้านเหมือนกัน
อ่าถูกต้องครับ
และที่สำคัญได้โปรโมชั่นของ
ครับผม
เอ็ม พี เอ็กด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ฉันชอบตรง
คุณพระ
ไม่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 ฉันชอบมากชอบตรงที่พี่เราคิดโปรโมชั่นให้ทันทีเนี่ย
เออ
อ่า
คิดทันทีเมื่อกี้ด้วยนะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเล่นเยอะ
สดด้วยนะสดด้วยนะ
บอกเลยว่าคุณผู้ชมคะเดินมาเอ่ออีกทีก็ได้เห็นไหมย้ำอีกทีโปรโมชั่น
อีกทีก็ได้นะครับ ถ้า ย้ำนะครับถ้าดูรายการนี้แล้วเข้ามาที่ถาวรออโต้ช็อป
ค่ะ
เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับมาหาพี่ไก่ หรือคุณเป้ชนวัฒน์ได้
ได้
เราจะมีโปรโมชั่นติดลำโพง เอ็ม ที เอ็กซ์ Image Pro ชุดใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี สี่หกสาม
ชุดใดก็ได้นะ
ไอพี หกหกสาม
อืม
แถมแผ่น damp ทุกประตูที่มีลำโพงยางรองชุดสายของอเมริกาของ Speed Street Wide
โอ้โหไม่
อย่างเช่นคันนี้
ไม่ไม่ใช่แค่เซตเมื่อกี้แล้วนะอันนี้พี่เขาเขารองรับว่าทุกเซตเลยนะ
อย่างเช่น ถูกเซตถูกเซตถูกครับอย่างเช่นคันนี้ไม่จบแค่นี้เรายังเสริมด้วย
โอ้โหตายตายตาย
ไอ พี หกสามสอง เพื่อให้เวทีเสียงมันฟังชัดขึ้นในยามที่เราอยากจะเปิดเบาๆ soft
คือพูดง่ายๆว่า
ตาคนนี้ไม่มีอีกอะ
ปากคนนี้ไม่เป็นไรพูดง่ายๆว่าเขาแบบว่ายกเวทีเสียงขึ้นมาทำให้รถคุณเป็นลำโพงสามทางให้ด้วยเอ
ๆใช่ ถูกต้องถูกต้องไม่ว่าจะเป็นหนักเราก็หนักได้
อ แล้วก็เปิดได้
เบา
เบาก็ฟังเพราะเออ
ฟังได้เราไม่ใช่จะเป็นต้องหนักตลอดเวลา อ่า
ดีไม่ดีตอนนี้คุณผู้ชมสตาร์ทรถออกมาแล้ว แต่จริงๆแล้วตอนนี้ปิดร้านปิดอยู่
อ่ามาเลยครับมาเลยครับ มา
ตอนนี้เที่ยงคืนไง
มาเลยครับ ครับ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสุดท้ายก่อนที่คุณผู้ชมจะนอนไม่หลับอยากบอกหน่อยว่าอยากให้พี่ฝากร้านนิดนึงแล้วก็ฝากสโลแกนร้านนิดนึงว่ามาที่
ร้านปิดอยู่นะ
Thawon Autoshop คุณจะได้อะไรกลับไปแน่นอนคะ
ครับผมถ้ามาที่ร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับเราทำทุกอย่าง one stop service ไม่ว่าจะเป็นการล้างแอร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องติดฟิล์มติด จี พี เอส อ่าติดล็อกเทคอุปกรณ์ตกแต่งรถทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นยางแม็กเราก็มีคู่ค้าของเราที่จะให้ให้เราไปบริการได้สองสิ่งที่เราสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจตัวนี้เราไม่ได้เน้นเงินเป็นที่ตั้งเราเน้นความถูกต้องเน้นความดีแล้วสิ่งที่ตอบกลับมาก็คือคำตอบที่ ตรงที่สุดสำหรับร้านนี้ก็คือบอกต่อโซเชียลมีทั้งดีและร้ายคุณทำดีเขาบอกต่อคุณทำไม่ดีเขาก็บอกต่อเหมือนกันนี่แหละครับสิ่งที่บอกว่าซื่อสัตย์เท่านั้นนะครับที่จะทำให้ร้านทุกร้านคงอยู่ได้อย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งในหลวงบอกว่าเงินน่ะสำคัญนะครับแต่อย่าให้นำชีวิต
คุณผู้ชมคะจบอย่างสวยงามเมื่อสักครู่
จบอย่างสวยงามค่ะ รอบข้างตบมือด้วยค่ะ
ตบมือแปรแปรแปรคุณผู้ชมคะหนูบอกเลยว่าเราฟัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งความคิดของร้านติดตั้งเครื่องเสียงอีกหนึ่งวิธีคิดอีกหนึ่งแนวทางทาง marketing ของร้านนี้ไปแล้ว สิ่งเดียวที่อยากจะบอกครั้งนี้ไม่มีสาระใดๆเพราะว่าพี่เขามีสาระไปแล้ว
อืมขอบคุณครับ
ถูกต้อง
ไปดู X Girl จากซาวโมบิลค่ะไม่มีสาระใดๆเลยนั้นหนูอยากให้ดูมีแต่ความสวยล้วนๆขอบคุณพี่เขาก่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยยังไงก็
แต่ต้องไม่ต้องสรุปอะไรเยอะ
รอลูกค้าเรียงรายเข้ามาละ
เดินเข้ามาเอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กัน
โอ้โห
เชิญครับเชิญ
ไปดู X Girl ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำฝนนะคะ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสาม ค่ะ
I can feel the fluid, feel it filling up my lungs, say yeah. Loaded up, my car is studded guns, say yeah. Go and put your lighters in the air. I'm seeing so many here, and we all wanna scream fire. Beating up.
ข้อดีของผู้หญิงตัวเล็กนะคะ ใส่เสื้อผ้าง่าย ใส่เสื้อผ้าสวย แล้วส่วนมากผู้ชายก็ชอบผู้หญิงตัวเล็กนะคะ ฝากติดตามน้ำฝนได้ที่นิตยสารซาวโมบิลนะคะ คอลัมน์ X Girl เล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ
อืม
ขอขอบคุณค่ะ เครื่องเสียงติดรถยนต์อาวพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ ยู ดี ซี อุดมชัยคาร์ออดิโอค่ะ
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์มิราดออดิโอเวิร์แชมเปี้ยน
ขอขอบคุณร้านติดเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทาง
ใช่แล้วค่ะ